Merry Christmas
เบสอูจุนจิ้นฟินอยู่นะ เมื่อพรรณนาความสวยของต้าวเบสเป็นแบบ
You Merry Christmas We wish you Merry Christmas เออ
นี้
อันนี้อะไรเหรอคะ
Happy New Year มันคือไฮโยเจลลี่ไฮโยเจลลี่รสองุ่น
อร่อย
อร่อย
เฮ้ยอร่อย
อาโบท โคก โคกเหรอ นี่ Wish you Merry Christmas
แต่งตัว
ทำไมโบ๊ทหล่อจังวะ
เป็นถลาม
โตขึ้นแล้วหล่อ
แล้วหนูไม่สวยเหรอ
เว้ยทำไมรสชาติมันเพี้ยนอ่ะเห็นไหม
เอ้า
อร่อย
หนู
แต่มันเพี้ยนนะเพี้ยนนิดนึงเราไม่โฆษณาเกินจริง พูดจริงพูดจริง
หนูสวยปะเนี่ยยังไม่ตอบเลย
สวยที่สุดในโลกไม่อย่างนั้นเนี่ย คนจะแบบเชิดชูความสวยของเธอดั่งนางงามปัตตภีในทั่วด้านล่าแลนด์ไทย
เวอร์มาก เวอร์โคตร คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
อันนี้โฆษณาอันอันนี้โฆษณาไม่เกินจริง อันนี้เกินจริงเราเล่นเราเล่น
ไอกินิก
เฮ้ยทำไมมันไม่เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวแล้วอร่อยแล้ว
เมนูสุดโปรดที่เมื่อไปถึงขอนแก่นก็ต้องกิน
งั้นต้องกิน จำ
ครับ ผมได้บทสรุปแล้วว่าผมชอบ
อ่ะช็อตนี้ดูกันเอาเองอู๋จุนกับต้าว
We wish you a Merry Christmas น้อง
โบ๊ท
มีความสุขมากๆปีใหม่ เดี๋ยวเรากลับป่าเรากันนะ โอเคไหมโบ๊ท
ปิดท้ายด้วยคลิปความน่ารักของคุณเขากับเจ้ากังฟู
ฟู กังฟูครับ อุ้ย